สวัสดีครับ มาพบกันนะครับอีกแล้วนะครับ Happy Pace นะครับ วิ่งยังไงให้มีความสุขออกกำลังกายให้มีความสุขไว้นะครับ วันนี้ เรามี item เด็ด จะมา ให้ ทุกๆคนดูกันนะครับ ว่าเฮ้ยผมไปได้อะไรมานะครับ จาก HOKA ครับ โอเคครับ วันนี้ที่เมื่อกี้บอกไปว่า เราได้รองเท้า HOKA One One Carbon X 2 นะครับ ก็ เบื้องต้นผมอยากจะดูจาก รูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับ ก็ได้มีทำคลิป unbox ไปแล้ว ได้พูดไปบ้างแล้วนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปนะครับ upper ด้านบนนะครับ ระบายอากาศนะครับ มากกว่าเดิมนะครับ ใส่ผ้า Engineer Mesh ตัวนี้ ผมให้ความรู้สึก กว้าง กว่าตัวเก่า ตัวเก่าจะเป็นผ้า Engineer Mesh เหมือนกัน แต่ว่าจะกระชับ นิดๆนะครับ ตัวนี้เหมือนน่าจะกว้างกว่าหน่อยๆ หรือเป็นที่เนื้อผ้าก็ ลองไปลองใส่กันดูนะฮะ แล้วก็ถัดลงมานะครับ มาดูในส่วนของ midsole สิ่งที่แปลกตาไปนะครับ midsole อัตราส่วนระหว่าง midsole กับ outsole midsole เนี่ย มากขึ้น outsole น้อยลง เมื่อเทียบกับ Carbon X ตัวแรกเห็นไหมครับ midsole กับ outsole สัดส่วน มันต่างกันนะครับ ก็ feel ที่ผมได้จากการวิ่งนะครับ ผมรู้สึกว่าโฟมตัวนี้ นุ่ม หนึบ ก็ วิ่ง firm กว่าตัวแรกนะครับ ผมว่าตัวแรกเนี่ยดีดและไหลดีแล้วนะฮะ แต่ว่าผมก็มีปัญหากับเจ้าตัวแรกนิดนึงนะครับ เรื่องของตัว first metatarsal ก็คือกระดูก ก้อนกระดูกชิ้นแรกของนิ้วโป้งนะฮะ มันกดทับบ่อยๆ มันก็เลยเกิดอาการ แต่ว่าตัวเนี้ยผมลองใส่วิ่งมาประมาณ 20 กิโลแล้ว ไม่รู้สึกครับ แก้ปัญหาได้ดี อันนี้สำหรับตัวผมนะ นักกีฬาท่านอื่นก็ต้องดูว่าเฮ้ยท่านเคยเจออะไรกันมาบ้าง แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ เปลี่ยนไปก็คือตรงส้นเท้า ส้นเท้าไม่ใช่ดิ ตรง Pull Tab นะครับ ส้นเท้าก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่เราพูดถึง Pull Tab ก่อน มันจะเหมือนกับ Clifton 7 กับ Clifton 8 นะครับ ที่ใส่มันจะใส่ได้ง่ายขึ้น มันป้องกัน เอ็นร้อยหวายนะครับ ตัวนี้ผมว่าดีนะครับผมชอบตัว Pull Tab แบบเดิม บางคนก็บอกว่าใส่ง่าย แต่รู้สึกผมว่าของผมใส่ยาก ตัวนี้ใส่ง่ายกว่าเดิมนะครับ แต่เทคโนโลยีที่เขาใส่เข้าไปนะครับ เทคโนโลยีที่มันมากับ Ten Ninth ตัว รองเท้า downhill รุ่นหนึ่งของ HOKA นะครับเขาใส่เทคโนโลยีตัวนี้เข้ามา แต่ตัวเนี้ย Extend Heel ตัวเนี้ยมันไม่ได้ยาวเหมือนตัว Ten Ninth แต่เขาใส่ Extend Heel ขึ้นมา ผมความรู้สึกว่ามันใส่แล้วมันทำให้รองเท้ามัน stable มากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ก้าวเท้ายาวลงส้นเท้าและเอียงนะ มันลงเท้ามันเหมือนมีโช้คอัพอะกัน การยุบตัวแบบทันที มันจะค่อยๆ คืนกลับสภาพเดิม รองเท้าคู่นี้ผมเลยรู้สึกว่ามันวิ่ง firm ขึ้น สำหรับผมมันดีขึ้นกว่าตัวแรกแน่นอนครับ มาดู compare กันนะครับว่า มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับเมื่อกี้ก็ได้พูดไปบ้างแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ คู่ต่อคู่เลยนะครับ ตัว Carbon X ตัวแรกกับตัว Carbon X 2 นะครับ อันแรกเลยคือหน้าผ้านะครับ หน้าผ้าตัวนี้มีรูระบายอากาศ แล้วก็ผมมีความรู้สึกว่ามันบางขึ้น และก็ใส่สบายขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งแล้วก็ตัว ลิ้นตัวนี้ผมรู้สึกว่าอย่างแรกเลยคือมันสะท้อนแสงได้ด้วยนะ อันนี้ที่ผมชอบแต่ แล้วก็ลิ้นก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมนะครับ ความรู้สึกแต่ว่ามีความ firm มีความกระชับนะครับ ตัวกระดูก ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เราเรียกกันว่าอะไรนะ ตรงกระดูกที่มันทำให้ร้อยเชือกตัวเนี้ย มันเหมือนทำให้เวลาเราร้อยเชือกมันกระชับมากขึ้นนะครับ กว่าตัวเดิมนะครับ แล้วก็ตัวที่เห็นได้ชัดอีกอันหนึ่งก็คือ Pull Tab นะครับ ตรง ส้นเท้าก็แตกต่างไปนะครับ มี Extend Heel กับ ตัวเดิมนะครับ ยังใช้เทคโนโลยีโปรไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี Carbon Plate ทั้ง 2 รุ่น พื้น เมื่อกี้ผมพูดไปว่าอัตราส่วนระหว่าง Midsole กับ outsole ที่ตัว 2 เนี่ยเขาให้ความเนื้อโฟมเนี่ยที่มากขึ้นนะครับ โฟมตัวเนี้ยมันเป็นโฟมตัวเดียวกับ Carbon X แน่ไม่ใช่ขอโทษที เป็นโฟมตัวเดียวกับ Rocket X นะครับ มันเลยรู้ความรู้สึกว่าเราได้ลอง Rocket X กันไปแล้วว่ามันนุ่มมันหนึบมันดีดยังไงนะครับ คืนตัวของโฟมเนี่ย ดีนะครับเขาก็เลยมาใช้กับตัว Carbon X2 ซึ่งเป็นโฟมที่ HOKA พัฒนาขึ้นมา แต่แปลกใจอยู่อย่างเดียวคือ เราก็ไม่รู้ว่ามันเรียกโฟมตัวนี้บ้างว่าอะไรบางทีก็เรียก Compression Mid Foam EVA แต่ก็ทาง HOKA ก็บอกเรามาว่า เราไม่ตั้งชื่อนะ แต่มันเป็นโฟมเฉพาะของเรา แล้วก็ตัวพื้นก็ยังเป็น rubberized foam เหมือนเดิมนะครับ เขาบอกว่าทาง HOKA ก็บอกว่ามันหนึบเกาะถนนดีนะครับ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีการ เจาะรูเซาะร่องให้มันหนึบมากขึ้นนะครับ นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไประหว่างรองเท้า Carbon X กับ Carbon X2 นะครับ แล้วพบกันวันที่ 1 มกรานะครับ รีบไปตำนะ เดี๋ยวหมด